สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆเด้อ เช้าวันจันทร์ ที่สิบหก อากาศอึมครึมเลยพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศบ้านยายา วันนี้เปิดคลิปอยู่เฮือนเด้อมื้อนี้ โอ้ฮ้อนขนาดพี่น้อง ยายาเพิ่งอบสมุนไพร อบสมุนไพรเสร็จพี่น้อง อาการไม่ค่อยดี เป็นหวัดเป็นไอช่วงนี้เนาะ เป็นยายาก็เป็นตาชัยก็เป็นคือกันอาการเป็นหวัดเป็นไข้ หลาน จริงๆหลานน้อยก็เป็นไข้พี่น้องเอ้ย พาไปหาหมอเมื่อวานนี่ ผู้ใหญ่ก็เลย กะ เป็นไข้หวัดเนาะสงสัยสิติดกันเลยพี่น้อง เป็นน้ำกัน ก็เลยอบสมุนไพร บรรยากาศพี่น้อง ตอนเช้ามื้อนี้ บรรยากาศดีดี อากาศอึมครึมอึมครึม ตาชัยเรากำลัง ตาชัยเรากำลังรีบเร่งแล้ว กำลังเตรียมตัวพี่น้อง เราออกจากตลาดแล้วก็ มื้อนี้เราออกมาสายเด้อมื้อนี้เพื่อมาเปลี่ยน เปลี่ยนไถ เปลี่ยนจาก ไถเป็นปั่น มื้อนี้เราสิได้ไปปั่นนาพี่น้องตาชัย วันนี้ ไปปั่นนาเขาเจ้าจ้างปั่นนามื้อนี้เขาเจ้าโทรมาบอกตอนแลงเมื่อวาน ว่าให้ตาชัยไปปั่นนาให้มื้อนี้เขาเจ้าจะจ้างดำนา เพราะว่า ได้หยุดพี่น้องช่วงสองสามมื้อนะตาชัยเราได้หยุด ฝนตกน้ำท่วม ให้น้ำน้ำปานทะเลก็เลย ดำนาบ่ได้ก็เลยหยุดหยุดไป อึ๊บ ก็เลยหยุดไปช่วงนี้กะบ้านยายากะ เขาเจ้า บางคนก็ได้ดำนาแล้วพี่น้องเริ่มดำให้ดำนาแล้วคนที่ได้กล้าหัวปี เดี๋ยวยายาสิเก็บยอดนี้ไปลวกก่อน เอายอดอัน ปักปังไปลวกก่อนพี่น้อง เก็บยอดผักปังไปลวกกินกับแจ่วก่อนเด้อ อาหารเช้า <laughs> ทอดเนื้อ <laughs> ตาไซฟ้าวแล้วมันนี่พี่น้อง มาวินกินข้าวหรือยัง
กินแล้ว
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม อย่าเด็ดเลยอันนี้ย่าสิเด็ดนี่ลูก
อาชี
เด็ดเอานี่นี่อ่อนๆเลยนี่ย่าสิเอาไปเอาอ่อนๆเอาอ่อนๆอืมเอาอ่อนๆอืมเอา
แบบไม่แม่ อ่ะแม่
เอาเด็ดทางใต้นี่ลูกเอายอดเอาอ่อนๆมันเด้อเอายาวๆเลยเนี่ย
นี่ที่แม่
ฮะอ่อนๆนี่เอายอดนี่งามๆแบบนี้ลูก แม่สิเด็ดไปลวกนี่
ดูอันนี้จะมา
ครับเอางามๆเลย
อันนี้ ยาว
เอายาวโพดเห็นว่ากะ เด็ดยอดผักปังไปลวกก่อน
แม่ เรื่องมันอีก
ฮะกินละลายเด้อกินข้าวนะ
พี่ตม
ฮะ
พี่ตม
กินเยอะๆเลยอะไรอืม
แม่ พี่ตัวไม่จัดรถไถผู้ชาย
ดิ
ไม่คือเอาไปทานนี่แม่
หืม
ไม่คือเอาไปทานนี่
เด็ดยอดผักปังไปลวกก่อนพี่น้อง กินกับทอดเนื้อก่อน ตื่นเช้ามาไม่รู้จะกินข้าวกับอะไรเลย แต่ละวันแต่ละมื้อ
แกงส้มตำ
หืม
แกงส้มตำ
ใส่รองเท้าก่อน อุ้ยอากาศมื้อนี้พี่น้องคือฝนสิตกนี่ล่ะ นี่เบิ่งดูนี่พี่น้องหมด เดี๋ยวยาโรยแป้งนี่ ใส่มด หมดหลายหลาย หาผักลวกไปพี่น้องเอ้ย ไปละตาชัย ปฏิบัติงานละ ชีวิตคือการต่อสู้พี่น้องเอ้ย กลับจากขายผัก เราไปขายผัก ช่วง ตีหนึ่งส่งผัก ขายส่งผัก แล้วเราก็ออกมา ไปรับจ้างปั่นไร่ปั่นนา
แม่อันนี้เราอะ
ไม่ต้องเก็บซอยแม่ดอก เดี๋ยวแม่เก็บก็อืมไม่ต้องเก็บดอกลูกแม่เก็บเอา
มาตั้งเก็บใส่แม่
รออาบน้ำเลยมาวิน เดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำให้
แม่ แม่ไม่จะบอกวันนี้ไม่ได้ไปเรียนได้ไม่จะบอก
ไผ่เว้า
ฮะ
ไผ่เว้าเฮ้ยก็ไปนั่นเนาะ
ไม่ ไม่จอมมะ ไม่จอมแม่แม่
ไป
แม่จอมเป็นคนเว่า
หืม
แม่จอมเป็นคนเว่า
อืมก็ไปนั่นนะวันจันทร์โมเมนต์ที่มื้อนี้
วันจันทร์โมแมน
ก็วันจันทร์แหละเนาะมื้อนี้วันจันทร์นะจ๊ะต้องไปโรงเรียน
วันนี้
เก็บเอานี่ก่อนพี่น้อง
วัน พุธเอ๊ะเนี่ยไม่จะว่า จอมสอนอ่านนะ วันพุธวันนี้วันพุธ
หืม
วันพุธวันนี้
เอา
วันพุธไม่จะว่า วันพุธแม่วัน
จันทร์จันทร์ไม่ใช่วันพุธ
บิ
วันพุธแนวใด
วันพุธไม่ใช่จันทร์
เอา
วันพุธแล้วแม่ แม่วันพุธได้แม่
จันทร์อังคารพุธเหรอวะ
แม่แม่ อาทิตย์แม่โมเมน เดี๋ยวแม่แม่นี่คือว่าอาทิตย์
เก็บผักก่อนเด้อพี่น้อง
แม่วันอาทิตย์
หกบนแล้วทางอันนี้ค่อยก็ได้ นี่คือต้นยางพี่น้อง ซื้อมาไว้แซมแล้วยังไม่ได้ไปแซม แซมสุดหนึ่งแล้วสุดสองรุ่นสองที่ไปซื้อมา
โอ้ โห
นี่ เพราะว่าอัน พอดีฝนแห้งพี่น้องมันสิ ลงสวนบ่ได้คือสิจมคือสิอันนั้นก็เลยบ่ไปพี่น้อง รอให้แต่ใส่เบิดงานแล้วก็พุ่นละจึงสิไปแซม ยายาก็ลดไว้ทุกวันอยู่ แล้วจะไปแซมกันให้แต่ใส่เบิดงานปั่น หมดงานปั่นพุ่นละ ผักปังก็เกิดใกล้ๆนี่แหละพี่น้อง เกิดใกล้บ้านใกล้เฮือนยายา ที่เก็บลังเก็บของ เดี๋ยวเอาไปลวกก่อน เบิ่ง <laughs> อยู่ในแอ่งพี่น้องพวกผักปังก้อย เครือมันแต่เอาบ่ได้ เก็บไปลวกกินก่อนเด้อ ยอดกระถิน กินกับ เจียวก่อน ได้หนึ่งกำ เดี๋ยวยายาสิเบิ่ง ดอกแคมาลวก โอ้มืดเลยพี่น้องเข้ามานี่ มืดปานกลางคืนเลย มืดปานกลางคืนเลย